เวลามีอะไรมากระทบให้เกิดอารมณ์โกรธหรือเศร้า เราจะขจัดอารมณ์เหล่านี้ออกจากใจทำอย่างไรจึงจะออกจากอารมณ์ได้ไวคะ
การออกจากอารมณ์ได้ไวเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากมนุษย์ ชอบเข้าใจว่าตัวเองเป็นผู้มีความเฉลียวฉลาดแต่พอมีเรื่องกระทบใจตน นะที่เป็นอารมณ์ไม่ดีที่เป็นความทุกข์ที่เป็นความโศกเศร้าเนี่ยกลับไม่มีความฉลาดมากพอที่จะพอตนออกจากอารมณ์เหล่านี้ไปได้ความกังวลเหล่านั้นไปได้เพราะอะไรเพราะไม่ได้ฝึก เพราะมันคุ้นชินกับการจมอยู่กับความรู้ เรารู้อะไรเราก็จะจมอยู่กับสิ่งนั้น คนก็เลยทุกข์ จมอยู่กับอดีตที่พาตัวเองออกไม่ได้จมอยู่กับความกังวลวิตกกังวลหวาดกลัวเพราะไม่รู้ว่าจะไปพึ่งอะไร นะคาดว่าหวังว่าเชื่อว่านี่แหละคือความจนต่อของคนที่ไม่ได้ฝึกฝนอบรมตน นะจะถูกความทุกข์เนี่ยตีกรอบเข้ามาแล้วก็จมแช่อยู่กับอารมณ์ของความทุกข์เหล่านั้น นะส่วนคนที่จะแก้ความทุกข์ของตัวเองได้นะคือคนที่ฝึกตนก็คือคนที่ออกมาดูตัวเอง ไม่เห็นตัวเองอยู่บ่อยๆก็คือรู้สึกตัวอยู่บ่อยๆ จนไปเห็นเรือนของใจ เนี่ยพอมาเห็นเรือนของใจเนี่ยคือคนที่มีกำลังของสติ คือคนที่มีกำลังของสมาธิคือคนที่มีกำลังของปัญญาจะพูดพื้นฐานก็คือคนที่มีกำลังของฌาน คือมีเรือนของใจคือใจมีที่อยู่ เราจึงจะเห็นโทษของความ ไม่จริงของอารมณ์เห็นโทษของความไม่จริงของร่างกายเห็นโทษของความไม่จริงของคนอื่นเห็นโทษของความไม่จริงของตัวเอง พอเรามี กำลังของสติสมาธิปัญญาระดับหนึ่งแล้วเราจึงจะเห็นโทษ ของสิ่งที่เราติดอยู่ ไม่ว่าจะเป็นตัวเองความคิดตัวเองบ้านตัวเองรูปตัวเอง เพื่อนทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเอาใจไปผูกพันอยู่ ทำให้เรากังวลทั้งหมด ระลึกอยู่ลมหายใจบ่อยๆระลึกถึงเรือนของใจตัวเองบ่อยๆเอาความรู้เนี่ยไปเกาะอยู่อารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง ที่เรียกว่าเป็นอารมณ์เดียวเรียกว่าเป็นเอกคตารมณ์ ให้อยู่อย่างนั้นจนเป็นเอกคตารมณ์คือเป็นอารมณ์เดียว ให้อยู่อย่างนั้นบ่อยๆเราจึงจะเห็นเรือนของใจ เนาะ